ครับมาดูนะครับหลุมนี้มาลุ้นกัน เป็นไงอ่ะบังแดดให้ดูหน่อยที่ว่าอะไร
อ้าวค้างเลยอะ
อ๋อมันติดกระเป๋า แหมแดงมาเชียร์ส สนิมทอง
อ้าวไม่หมดถึง
ถึงแล้ว ดูโหสวย สวยงามมาก ผ่านไถ
อืม
ผ่านไถ
หนู
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่
ยังไม่ถึง คุณขุดยังไม่ขึ้น
ลึก อืม
นี่แหละนี่แหละ
โอ้
โอ้
เละ เละ พูด
ไม่อยากจะพูดเลย ใจร้อน คุณใจร้อน
นี่ไงชิ้นส่วน
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆอีกหน่อยอีกหน่อย
เจ้าพันธุ์ไทยทั้งหมด
ใจเย็นๆเออไม่ใช่เว้ย
อืม ไม่ใช่
กระดิ่งเว้ยกระดิ่ง
นี่นี่
กระดิ่ง กระดิ่ง กระดิ่งครับกระดิ่ง
มีมีดทิ่มเลย
มีเอาไหมเอาเอา
เอา เก็บไว้ เนี่ยเปิดปากก่อน
นี่
เห็นง่ายซะเหลือเกิน
เออดินดินดีมากเลย โอ้โหสวยงามมากนะครับอ่ะ โอ้โหขนาดต้องนอนเลยนะครับ <laughs> ดูดูท่าดูท่าเขาครับดูท่าเขาโอ้โห ดูมาด ดูมาด
อ๋อเจอของดีเอาสักที่นะ
<laughs> อ่าเออมีดด้วยมีมีดด้วยมีมีดด้วย
หลายอย่างเว้ย
เออเออเออ รวมนะครับรวมมิตรนะครับ
อืม ไอเดียชิ้นนึงเล็ก
เล็กหนึ่งชิ้นเบาๆเบาๆเบาๆคุณ ให้รวมรวมมิตร โอ้ลูกลูกใหญ่ด้วย
เล็กอีกแล้ว
หืม อะไรเอาไว้ขึ้นมากัน
กัน
กันมีด เอาขึ้นมากองไว้กัน
อืม เขียว ไม่รู้ มุมวาง
เกิน
ห้องไม่สวย
โอ้สามนาทีสี่นาทีก็ต้องไปตัดออก เดี๋ยวต่อใหม่